สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอที่แปลงเขาหวายนะคะ ในเนื้อที่สองไร่สองงาน ขายไร่ละหกแสนห้านะคะ ติดถนนราดถนนคอนกรีตเนาะ ในพื้นที่ เป็นที่เปล่าเนาะหน้ากว้างประมาณยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าเมตรได้ค่ะ น้ำไฟพร้อม อ่าได้วิวทิวเขานะคะ อ่าแปลง โฉนดแปลงแปลงสวยอยู่ค่ะ คือ ด้านท้ายแปลงจะกว้างมาก ประมาณสามสิบกว่าได้ ท้ายแปลงสามสิบถึงสี่สิบได้นะคะ อ่า ลองเดินมาชมแปลงค่ะ จะได้ทิวเขาฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนู้นจะเป็นวิวเขาเป็นเขาหมดเลยนะคะ อันนี้เขาแบ่งแยก รอแบ่งแยกนะคะ คุณไหนสนใจรีบทักเล็กนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า แปด ห้า สอง หก คุณเล็กค่ะ หรือทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อ่า ตรงนี้ก็ สวยนะ คุณไหนสนใจรีบทักมาเลยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย